ทีนี้คุณจะเริ่มติดต่อสื่อสารกับผู้รู้หรือปัญญาญาณของตัวเองง่ายๆได้ยังไง เมื่อคุณได้กลับมาเป็นเนื้อแท้ของตัวเองอย่างแท้จริง เนื้อแท้ของคุณก็คือรักและเมตตา ซึ่งเป็นเนื้อแท้ของพวกเราทุกคน ซึ่งวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือการเข้าเชื่อมโยง มันคือการเชื่อมโยงระหว่างตัวคุณกับจิตใจและจิตวิญญาณของตัวเอง แล้วการเข้าเชื่อมโยงคืออะไร มันคือการที่คุณเอาใจไปแตะที่สภาวะรัก เมตตา ซาบซึ้งขอบคุณ และเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน เช่น คุณอาจจะรู้สึกถึงความรักที่คุณมีให้ใครบางคน หรือคนที่สำคัญในชีวิตของคุณ แล้วรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณเขาที่คุณมีเขาอยู่ในชีวิต แล้วไปเห็นความเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันระหว่างคุณและเขา ตัวอย่างง่ายๆ คุณก็อาจจะเข้าเชื่อมโยงกับพ่อหรือแม่หรือญาติพี่น้อง หรือคนรักของคุณ หรือลูกของคุณ คนเหล่านี้คือคนในครอบครัวของคุณ แล้วมันจะทำให้คุณเข้าถึงความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ได้ง่ายกว่าคนอื่นๆในชีวิต